ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับพี่ต่ายอีกแล้วนะครับ ที่ Isuzu King ยนต์สาขาบุรีรัมย์นอกเมือง หาง่ายครับ จะอยู่ใกล้ห้างโรบินสันนั่นเอง และก็โชว์รูมของ Isuzu King ยนต์จะอยู่ติดถนนใหญ่ด้วย โดยถนนหลักที่พี่ต่ายอยู่จะเป็นถนนเส้นบุรีรัมย์นางรอง วันนี้นะครับ วันที่เราพบกันก็จะตรงกับ วันพุธที่ 29 ธันวาคม พศ 2564 นั่นเองนะ พี่น้องที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับก็เริ่มทยอยกลับมาเยี่ยมบ้านกันแล้วก็ขอให้ FC ทุกท่านนะครับ เดินทางโดยปลอดภัยเดินทางโดยสวัสดิภาพเนาะวันนี้ก็ พี่ต่ายก็ต้องเตรียมรถอีก 4 คันที่จะปล่อยวันพรุ่งนี้นะก็เป็นวันสุดท้ายแล้วนะครับของปีก็จะได้พักผ่อนละ 3 วัน ก็เดี๋ยวจะมาเจอกันอีกทีก็มาเจอปีวันที่ 1 ก็เจอกันเลยแหละ <laughs> เจอทุกวันนะครับไปเดี๋ยววันนี้เราไปดูรถอีกหนึ่งรุ่นที่เป็น ของ FC พี่ต่ายจองนานมากๆ จอง 6 เดือน <laughs> ไม่มาสักทีอ่ะโอเค ไปดูกันเป็นรุ่นไหน เชิญครับ ครับแล้วก็จะเป็นเจ้าคันนี้นี่เองนะครับที่พี่ต่ายจะมาถ่ายให้ดูในวันนี้ คันนี้จะเป็นของ FC พี่ต่ายนะครับเป็นของน้องพลพัฒน์เครือคำนั่นเอง FC จากอำเภอบ้านกรวดนะครับแล้วก็จะมีของคุณพี่เจมวิทย์นะครับที่เป็นคุณพ่อน้องเนี่ยคอยติดตามรถให้ตลอดเลย แต่ลูกค้าไม่ได้เร่งมากนะทักมาเป็นระยะใกล้ได้หรือยังนะคันนี้นะมันเป็นคันที่ 2 มาต่อจากเจ้าบุญยังมันบุญยังมันเป็นรถทดสอบมันจะมาคันแรกนั่นเองอะมันเป็นรุ่นไหนกันคันนี้นะครับก็จะเป็นเจ้าตัว Cab 4 Highlander 3.0 เกรด M ขับเคลื่อน 2 ล้อมาพร้อมกับสีเทาใหม่นะครับก็คือเจ้าเทาแรมโบหรือว่าเทาโอเพกนั่นเองคันนี้ราคาตั้งขายณปัจจุบันนะจะอยู่ 1,64,000 บาทปรับขึ้นมา 10,000 บาทนั่นเอง เจ้าเกรด M 3.0 คันนี้มาพร้อมกับไฟหน้าแบบ Isuzu Vision Bi LED สามารถเปิดปิดอัตโนมัติได้นะครับ มีไฟ Daylight มาให้ เจ้าตัวไฟตัดหมอกเนี่ยก็จะเป็นหลอด LED เช่นเดียวกันมาพร้อมกับเจ้าตัวเบ้าไฟตัดหมอกใหม่ ส่วนไฟเลี้ยวนะครับเหลืองอำพันสดใสน่าใช้มากๆ อย่าลืมเปิดใช้กันด้วยนะ แถมไปให้แล้ว อันนี้ก็จะเป็นระบบความปลอดภัยของเขานะ ไม่ใช่ตุ่มเฉยๆนะเนี่ย มันเป็นเจ้าตัวเซ็นเซอร์นะ เซ็นเซอร์ด้านหน้ามีมาให้ 4 จุดนะ เรื่องความปลอดภัย แล้วก็กระจังหน้านะครับเป็นของตัวใหม่คือ 2022 นั่นเองมาพร้อมกับเขี้ยวที่สั้นลงแต่คงความเป็นสี two-tone ก็คือด้านล่างเป็นโครเมียม ด้านบนเป็นสีเทา ตัดด้วยความหรูหรานะครับจากโลโก้ของ Isuzu ที่เป็นสีโครเมียมเรียกได้ว่าโอ้โหถูกใจมากๆนะครับสำหรับใครที่รอคอย ระบบความปลอดภัยล่ะครับพี่ต่าย ความปลอดภัยก็แน่นอนอยู่แล้วมันเป็นตัว M นี่มันจัดมาเต็มนะครับ ระบบช่วยควบคุมการทรงตัวออกตัวในทางลื่นออกตัวในทางลาดชันลงทางลาดชัน ถุงลมนิรภัย 6 จุด โอ้โหนะครับสมราคาหลักล้านจริงๆนะ กระบะราคาแค่ล้านนิดๆนะครับแต่ได้ออปชั่นครบมากๆเลย อันนี้เราเห็นด้านข้างนะครับที่พี่ต่ายถ่ายให้ดูในตอนนี้ เราก็เห็นถึงความเปลี่ยนแปลงนั่นแหละนอกจากกระจังหน้าใหม่ ก็จะเป็นเจ้าตัวลาย Max ใหม่นั่นเอง Max ตัวนี้นะครับก็จะเป็นเจนล่าสุดของ 2022 กันเลยทีเดียว เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆกันนะ ว่ามันเป็นล้อแม็กซ์ตัวไหนกัน อันนี้นะครับก็จะเป็นแม็กก็มันจะเป็นแม็กตัว Y นะครับแล้วก็สีมันจะเป็นสี two-tone สีดำเงานั่นแหละ สีดำตัดเงานะ ตัวทีสีเทาตัดเงา แล้วก็ยางที่ใช้จะเป็นยางเกรดดีมากๆเลยเจ้ายาง Bridgestone เบอร์ยางที่ใช้ 265 60 18 นั่นเอง การสะเทือนด้านหน้าของเจ้า M คันนี้นะ มันจะใช้เป็น coil spring นะครับ แล้วก็ด้านข้างเนี่ยที่ถูกติดตั้งมาเพิ่มจากโรงงานเลยก็จะเป็นเจ้าตัวบันไดข้างนั่นเอง อันนี้เดี๋ยวพี่ต่ายจะไปทำความสะอาดให้นะเนี่ยมาถ่ายให้ดูก่อน ตัวกระจกมองข้างของเขานะครับ มาด้านบนมันจะเป็นสีเดียวกับตัวรถ พิเศษตรงที่มันมีไฟเลี้ยวแบบ LED มาให้ด้วยที่อยู่ตรงกระจกมองข้าง แล้วก็เวลาที่เราจะปรับและพับนะ มันต้องทำด้วยไฟฟ้าเราอย่าไปพับมือเล่นนะครับ สัญลักษณ์ของเจ้าตัว Highlander อันนี้ขนาดยังไม่ได้เช็ดก็ยังเงาหรูหราขนาดนี้บ่งบอกว่าเฮ้ยฉันเป็นขับเคลื่อน2ล้อยกสูงนะใบปัดน้ำฝนแบบ built-in แล้วก็มันสามารถตั้งให้ ปัดอัตโนมัติได้กระจกนะครับบังลมหน้าแบบ IR คัดกรองพวกรังสี UVA UVB ได้นะครับโอ้โหอันนี้ผิวพรรณเราก็มีความปลอดภัยมากขึ้นนั่นเองเสาอากาศก็ออกแบบให้มีความสวยงามรับสัญญาณได้ชัดเจนรถรุ่นนี้นะครับมันจะมาพร้อมกับเจ้าตัวมือจับที่เป็นสีโครเมียมพี่ต่ายก็จัดจานรองมือเปิดเข้าไปมันก็เข้าชุดไปอีกตัวนี้ที่เราเห็นนะครับมันไม่ใช่ปุ่มไม่ใช่นะมันเป็นสวิตช์ที่เราสามารถกดเปิดประตูได้จากภายนอกตัวรถเลยถ้ามีรีโมทอยู่ใกล้ตัวนะอยู่ในตัวเรานั่นแหละสัญญาณการขโมยมีมาให้ สุดยอดจริงๆ เจ้าตัวเกรด M นะครับเดี๋ยวถอยให้ดูไกลๆนิดนึงนะเจ้าตัวเกรด M คันนี้นะครับมันเป็นเขาเรียกว่า รถที่มีความอเนกประสงค์อีกแบบหนึ่งเลยแหละอันอเนกประสงค์ยังไงนะครับก็คือมันมี4ประตูเนาะมานั่งได้5คนแล้วก็มันมีเจ้าตัวกระบะท้ายขนาดใหญ่เนี่ยกระบะท้ายเขามีขนาดที่ใหญ่มันทำให้เราสามารถบรรทุกสัมภาระหรือบรรทุกสิ่งของได้ด้วยอย่างเช่นนะครับทำงานอยู่ต่างจังหวัดไปเที่ยวอะไรเงี้ยขากลับเอาข้าวสารไปฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับจัดไปเลย6 7 8 9 10กระสอบนะบรรทุกเข้าไปอันนี้ก็จะเป็นตัวไล่ฝ้ากระจกด้านหลังด้านบนมันก็จะเป็นไฟเบรกดวงที่3นั่นเอง ตัวล้อด้านหลังนะครับมันก็จะเป็นแม็กซ์ลายเดียวกันกับเจ้าตัวล้อหน้าแหละเป็นแม็กลายสปอร์ตนะครับมันแตกต่างก็ตัวระบบเบรกแค่นั้นแหละนะเบรกตัวนี้มันจะเป็นดรัมเบรกนะแล้วก็การสะเทือนนะครับด้านหน้ามันจะเป็น coil spring ด้านหลังมันจะเป็นแหนบเหนือเพลามีโช้คอัพแก๊สมาให้ด้วยยางอะไหล่นะปัจจุบันนะครับไม่มีล้อแม็กแล้วนะเป็นเจ้าตัวล้อกระทะนั่นเองอ่ะให้ดูกันสวยๆหล่อๆแบบนี้ อ่ะเรามาดูด้านหลังกันบ้างด้านหลังนะครับด้านท้ายของเขานั่นแหละ เดี๋ยวให้ดูโดยรวมนะครับตัวนี้มันจะมาพร้อมกับเจ้าตัว ไฟท้ายแบบ LED นะแล้วก็ด้านหลังของมันเนี่ยด้านข้างด้านข้างด้านข้างนะครับมันจะมีการรมดำมาให้ตัวนี้ก็คือมันทำให้ดูสปอร์ตมากขึ้นนั่นเองแล้วสัญลักษณ์ของเจ้าตัวเกรด M นะครับมันก็จะเป็นสี two-tone นะด้านบนมันจะเป็นสีทองเห็นไหมสวยมากๆเลยนะครับกันชนท้ายตัวนี้มีระบบความปลอดภัยมาให้ก็มันจะมีเซ็นเซอร์ด้านหลังมาอีก4จุดเรียกได้ว่าโอ้โห ครบจบจริงสำหรับรุ่นนี้ ตัวกล้องมองหลังมีมาให้นะครับ มันจะถูกแฝงไว้กับมือจับที่เป็นแบบ built-in นั่นเองก็จะเป็นตรงนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นภายนอกโดยรวมของเจ้าตัวเกรด M คันนี้แหละ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันไป แล้วทีนี้เดี๋ยวพี่ต่ายจะพาพวกเราเข้าไปดูภายในกันอย่างใกล้ชิดนะครับ ก็ที่เราเห็นนะตอนนี้นะจะเป็นภายในของเจ้าตัว Cab 4 Highlander 3.0 เกรด M สีเทาแรมโบราคา 1,64,000 บาทนะครับ เริ่มจากประตูบานหลังของเขาเนี่ยมันออกแบบให้มีขนาดใหญ่นะครับ เปิดขึ้นลงได้สะดวกมีความแข็งแรงด้วยนะประตูนะแล้วก็หรูหราสุดๆตรงที่มันมีการบุนุ่มมาให้นั่นเองสวิตช์ ควบคุมกระจกไฟฟ้าเป็นสีดำเงาดาบด้านข้างมันก็จะเป็นสีเทานี่ที่ใส่ขวดน้ำขนาด 1.5 ลิตรก็มีมาให้เช่นเดียวกันลำโพงนะครับตัวนี้มาพร้อมกับเจ้าลำโพงขนาดใหญ่มากถึง 8 ตัวให้เสียงที่สมจริงมากๆพอเราตัดไปด้านในนะครับที่เป็นที่นั่งของผู้โดยสารเขาเนี่ย มันก็จะมีเราสังเกตว่าเฮ้ยมันมีขนาดที่กว้างนะถ้ามันกว้างมันก็ดีก็ขึ้นลงสะดวกแล้วก็นั่งโดยสารได้แบบไม่อึดอัดนั่นเองตัวนี้มาพร้อมกับเบาะหนังใหม่นะครับเป็นลายสปอร์ตของเจน 2022 นั่นเองนี่หมอนรองศีรษะนะครับก็จะมีมาให้ทั้ง 3 ที่นั่งเลยเข็มขัดนิรภัย 3 จุดด้านหลังก็จะมีให้ 3 ที่นั่งเช่นเดียวกันนะด้านบนนะครับที่เป็นผ้าบุหลังคาเขาเนี่ยมันก็จะเป็นสีเทามีลำโพง surround sound มาให้ไฟส่องสว่างบนหลังคาก็มีมาให้ถึง 2 จุดด้วยกันตัวตะขอเกี่ยวสัมภาระด้านหลังนะครับรับน้ำหนักสูงสุดได้ 4 กิโลแล้วก็หลังเบาะของผู้โดยสารเนี่ยมันจะมีที่เสียบใส่เอกสารให้ด้วยระบบอำนวยความสะดวกอื่นๆตัวนี้ก็จะมาพร้อมกับเจ้าตัวแอร์ด้านหลังนั่นเองซึ่งมันเหมาะสมกับประเทศไทยมากๆที่เป็นเมืองร้อนนะครับมันทำให้เราเย็นเร็วมากยิ่งขึ้นที่ชาร์จแบตเตอรี่ก็มีมาให้ที่ใส่ของก็มีมาให้เรียกได้ว่าเอาอกเอาใจผู้โดยสารที่อยู่ด้านหลังเป็นอย่างยิ่งเลยนี่เชื้อเชิญให้ขึ้นสุดๆนะครับด้วยเจ้าตัวมือจับเหยียบบันไดข้างแล้วก็จับตรงนี้แล้วก็ปีนขึ้นไปเลยโหสุดยอดจริงๆนะอันนี้ก็จะเป็นแผงประตูด้านหน้าของเขานะครับของผู้ขับขี่มันก็จะมีการบุนุ่มมาให้แล้วก็มีสวิตช์ควบคุมกระจกไฟฟ้าที่สามารถควบคุมได้ทุกบานเลยที่สู่ฝั่งของผู้ขับขี่เป็นสีดำเงานั่นเองตัวดาบด้านข้างนะครับมันก็จะมาพร้อมกับดาบที่เป็นสีเทาตัดไปของเบาะนั่งคู่หน้ากันบ้างนี่นะครับโอ้โหหรูหราสมกับความเป็นเกรด M จริงๆราคาล้านนะมันมาพร้อมกับเจ้าตัวเบาะที่สามารถปรับด้วยไฟฟ้าได้มากถึง8ทิศทางตรงนี้นะครับนี่เดินหน้าถอยหลังเอนเข้าเอนออกก็จากตัวนี้ตัวเดียวเลยแล้วทีนี้มาพร้อมกับเบาะที่มีเทคโนโลยี Coolmax นะครับลดการสะสมความร้อนนั่นเองตัวนี้ตัว Coolmax อยู่ตรงนี้นะครับนี่ปีกขนาดใหญ่นะครับเวลาที่เรานั่งมันทำให้เรามีความรู้สึกว่ากระชับไม่โหลงเหลงนั่นเอง อันนี้พี่ต่ายจะให้ดูบริเวณแผงคอนโซลด้านหน้ากันนิดนึงนะครับหรูหราด้วยกันมีการบุนุ่มมาให้ด้วยนะนี่ โอ้แล้วก็ระบบความบันเทิงของเขานะครับระบบความบันเทิงของเจ้าตัวเกรด M คันนี้ มันจะมาพร้อมกับหน้าจอทัชสกรีนแยกการทำงานซ้ายขวามีระบบนำทางภายในตัวนะเป็นแบบ built-in รองรับสมาร์ทโฟนไม่ว่าจะเป็นตระกูล Android หรือว่า iOS นั่นเอง แอร์นะครับของเขาเนี่ยจะมาพร้อมกับเจ้าตัว แอร์ดิจิตอลซึ่งมันสามารถแยกอุณหภูมิฝั่งซ้ายฝั่งขวาได้ ซึ่งโอ้โห ไม่ต้องทำให้ผู้ขับขี่และผู้โดยสารทะเลาะกันอีกต่อไปแถมยังมีฮีเตอร์มาให้ด้วยนะครับที่ชาร์จแบตเตอรี่ก็มีมาให้ ในส่วนของเรื่องเกียร์นะครับก็กระปุกเกียร์ของเขานี่ออกแบบให้มีความหรูหราความสปอร์ตมากๆ และที่สำคัญเจ้าตัวเกรด M มันมีเฉพาะเกียร์อัตโนมัติเท่านั้น แต่ว่ามันมีโหมด Lineartronic นะ เห็นไหมเครื่องหมายบวกลบ เราสามารถเปลี่ยนเป็นโหมดเสมือนเกียร์ธรรมดาได้นะครับ ก็ให้อารมณ์เร้าใจได้อีกแบบหนึ่ง ตัวเกรด M นะครับ หัวมือเบรกของเขาเนี่ยมันยังเป็นโครเมียมอยู่ ทีนี้เรามาดูเจ้าตัวพวงมาลัยกันบ้าง พวงมาลัยของเจ้าตัวเกรด M นะครับมาพร้อมกับพวงมาลัยสปอร์ต 3 ก้านแบบ multifunction multifunction แบบไหนอภิต่ายถ่ายให้ดูหน้าจอครึ่งหนึ่งแล้วก็ปุ่มตรงพวงมาลัยครึ่งหนึ่งเรียกว่าสวิตช์แล้วกันเรียกปุ่มน่าเกลียดจริงๆ <laughs> นะครับเจ้าตัวสวิตช์เนี่ยมันสามารถทำหน้าที่ควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัยเพิ่มเสียงลดเสียงทำได้จากตรงนี้เลยสั่งงานด้วยเสียงนะครับแล้วก็ตัวนี้มันจะเป็นเจ้าตัว สวิตช์ที่สามารถใช้ Cruise Control ได้ควบคุมความเร็วจากตัวรถได้จากพวงมาลัยส่วนตรงนี้นะครับมันก็เป็นหน้าจอตั้งค่าหน้าจอ MID นั่นเอง มาตรวัดตัวนี้มาพร้อมกับเจ้าตัวมาตรวัดแบบ Super Vision นะครับสามารถปรับระดับแสงได้ให้เหมาะกับสายตาของเรา แล้วก็มีหน้าจอ MID ที่เป็นรูปประตูกลาง นะครับตัวนั้นเป็นหน้าจอ MID ขนาดใหญ่บอกข้อมูลการขับขี่ประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงเท่าไหร่หน้าตอนนี้บอกได้แบบเรียลไทม์กันเลยนะแล้วก็ปริมาณเชื้อเพลิงเหลือเท่าไหร่มันก็บอกได้นั่นเองทีนี้เราไปดูกันบ้างว่าเฮ้ย ในตัวขับ2เนี่ยแกท็อปสุดแล้วแกใช้เครื่องอะไรกันวะอะไรเงี้ย <laughs> บางคนสงสัยนะครับก็ต้องบอกว่ามันเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับซึ่งอีซูซุของเราเนี่ยขึ้นชื่ออยู่แล้วในเรื่องของเครื่องยนต์ดีเซลความแข็งแรงทนทานประหยัดน้ำมันแรงด้วยประหยัดด้วยทนทานด้วยนี่เราออกแบบในลักษณะแบบนี้เครื่องตัวนี้นะครับจะเป็นบล็อกใหม่ล่าสุดจากทางค่ายอีซูซุของเราเลยรหัสเครื่องเปลี่ยนใหม่นะเป็น 4JJ3 มีขนาด 3,000 ซีซีนะครับ190 แรงม้ามีเทอร์โบแปรผันขนาดใหญ่ที่ควบคุมการทำงานด้วยไฟฟ้าและมันทำให้ตอบสนองได้อย่างมั่นใจแล้วก็เขาเรียกว่าเร้าใจสุดๆเวลาที่เราขับขี่ต้องการความเร็วเร่งแซงไอ้ตัวนี้ตอบสนองได้ดีมากๆแรงบิดอยู่เท่าไหร่ครับพี่ต่ายแรงบิดมันก็มาเลย450 นิวตันเมตรโอเรียกได้ว่าถึงจะเป็นขับเคลื่อน2ล้อแต่เครื่องมันก็เป็นเจ้าตัว V-Cross ชัดๆเลยนี่ อันนี้อย่าหายนะสำคัญและจำเป็นนะจะไปหาแกะเล่นนะนี่ <laughs> ขายราคาหายหวบเลยนะ <laughs> โอเคตอนนี้มันก็จะ 7:40 แล้ววันนี้พี่ต่ายสายนิดนึงพอดีเตรียมรถ2คันไว้ก่อนคันนี้ก็เตรียมเป็นคันที่3นะก็เป็นของคุณพี่เจมวิทย์กับน้องพลพัฒน์เครือคำโอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้มารับรถนะเดี๋ยวเจอกันแล้วก็พี่ต่ายไปส่งรถผู้ได้ส่งอีก1คันนะเป็น4คันทั้งหมดขอให้ FC ทุกท่านนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงรวยๆเฮงๆพรุ่งนี้ขอให้ถูกหวยรวยเบอร์ละกันโอเคไปก่อนเด้อ